ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันจ้า ทำใจให้ใสๆก่อนสร้างมหาทานบารมีกันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆหลับตา เบาๆพอสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าสบาย สบายทั้งกายสบายทั้งใจ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆ เอาใจหยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสๆ ทำใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุด นิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆ ใจหยุดในกลางองค์พระ ใสๆ อย่างสบายๆ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ก่อนที่เราจะได้ สร้างมหาทานบารมี โดยการนำปัจจัย ไทยธรรม มาถวายในวันนี้เนี่ย ปัจจัยไทยธรรมนี้เนี่ย แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย กว่าเราจะได้มาเนี่ย มันยากมันลำบาก โดยเฉพาะ ยิ่งสิ่งแวดล้อม ที่ไม่อำนวย ในการแสวงหาทรัพย์เนี่ย ก็จะยิ่งยากยิ่งลำบาก ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำเอาชีวิตเป็นเดิมพัน กว่าจะได้มานะจ๊ะ ได้มาแล้ว กว่าเราจะตัดสินใจทำ ก็ยิ่งยากยิ่งลำบาก เพราะทรัพย์ที่ได้มานี้เนี่ย คือความปลอดภัยของชีวิตของเราในปัจจุบันชาตินี้ แต่ว่า เราได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราทราบดีเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตในสังสารวัฏ ว่าทานบารมี เป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์สมบัติ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีทั้ง10 ทัศของเราต่อไปในอนาคต ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่ ได้มาได้ยาก และการตัดสินใจที่ยากนั้นก็ง่าย เราตัดสินใจที่จะเดินตามรอย พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในสังสารวัฏ ตั้งแต่ท่านเป็นปุถุชน คนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบเช่นเดียวกับเรานี่แหละ เมื่อตั้งมโนปณิธานที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต ในกลางทะเลแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ท่าน ทำก็คือทานบารมี เพื่อให้เป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ เป็นฐานที่จะรองรับสนับสนุน การสร้าง บารมีในทุกๆข้อได้อย่างสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเดินตามรอยของพระองค์ท่าน แต่ก็มีหลักวิชา ในการสร้างมหาทานบารมี ทำน้อย ต้องได้ผลเยอะ ทำเยอะ ต้องให้ได้ผลมาก และผลแห่งบุญนั้นที่เกิดจากมหาทานบารมี จะต้องส่งผลทั้ง ปฐมวัย มัชฌิมวัย และก็ปัจฉิมวัย แปลว่าตั้งแต่เกิดจนกระทั่งหมดอายุไข ซึ่งก็มี หลักอยู่ว่า ก่อนทำใจต้องผ่องใส กำลังทำต้องปลื้มใจ ว่าเราตัดสินใจถูกต้องแล้ว ปิติใจที่เราเอาชนะ ความตระหนี่ได้ และเห็นประโยชน์ในการสร้าง มหาทานบารมีนี้ ทำไปแล้ว นึกย้อนหลังทีไรก็ปลื้มทุกที ว่าเราตัดสินใจถูกแล้ว ทรัพย์นี้ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบัน และในอนาคต ประโยชน์ในปัจจุบันคือตัดความตระหนี่และความโลภในใจของเรา ให้จิตของเราบริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดวงบุญ ที่จะส่งผลต่อไปในอนาคต เหมือนต้นกล้าไม้ที่เราปลูกขึ้น จะเจริญเติบโตต่อไปในอนาคต และทรัพย์หยาบนี่ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อสาธารณกุศล โดยผ่านพระพุทธศาสนา เพราะนั้นนึกเมื่อไหร่แล้วก็ปลื้ม ก่อนทำกำลังทำแล้วหลังก็จากทำแล้ว เมื่อเราทราบหลักวิชาอย่างนี้ เรา จึงตั้งใจ ที่จะรักษาใจของเราให้ใสๆ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมี เพราะนั้นให้ลูกทุกคน ก็ต้อง ทำใจให้ใสๆ วิธีที่ง่ายตรงลัด ประหยัดสุด ประโยชน์สูงก็คือ ใจหยุดนิ่งนี่เอง ให้ใจหยุดให้ถูกส่วน จนกระทั่งความบริสุทธิ์ ปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในการสร้างมหาทานบารมีในคราวนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคน รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ จนกว่าจะถึงเวลาสว่าง เวลาแห่งการสร้างบารมี เราก็จะได้ สร้างมหาทานบารมีกันต่อไป คราวนี้เราก็นึกน้อมเอาปัจจัยไทยธรรม ที่เราจะนำมาถวายในวันนี้เอาไว้กลางกายนะจ๊ะ นึกน้อมนึกนิดเดียว รวมมาหมด เอาไว้ตรงกลางกาย นึกกราบอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น อาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่านเลย กับทีมงานของเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ได้น้อมนำปัจจัย ไทยธรรม ที่เรานำมาสร้างมหาทานบารมีในวันนี้เนี่ย นำไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพาน ให้น้อมไปถวาย เป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ที่มีแต่พระธรรมกายล้วนๆนะใส บริสุทธิ์ นับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ กราบอาราธนาให้ท่าน คุมบุญให้เรา หรือผังวิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ให้ละลายหายสูญไปให้หมด หนักให้เป็นเบา เบาก็ให้หายให้ละลายหายสูญไปให้หมด แล้วก็ สอนผังชีวิต ที่จะทำให้การสร้างบารมีของเรา ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ทุกภพทุกชาติ ได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายนะ ให้สมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไป จนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เกิดในครอบครัวธรรมกาย มีสิ่งแวดล้อม ที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมีของเรา คนภัยคนพาลให้ห่างไกล บัณฑิตนักปราชญ์ ก็ให้เข้าใกล้ อัคคีภัยจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะมากล้ำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงาม ที่ทำให้การสร้างบารมีของเรา สะดวกสบายทุกอย่างเลย ปฏิบัติธรรมะในปัจจุบันนี้ก็ให้ได้พบพระธรรมกาย ให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็นึกอธิษฐานจิตของเราไป แล้ววันนี้เป็นวันมาฆบูชามาสมาคม เราจะได้ประกอบพิธี บุญใหญ่ ก็อาราธนาให้ท่านมาคุมบุญให้กับทุกคน และภาคคำจะเวียนประทักษิณ จะกราบอาราธนาท่าน ได้เสด็จมา ให้ พวกเราทั้งหลายนี้ เป็นกำลังใจต่อการสร้างบารมี ให้ได้เห็นด้วยตาเนื้อในขณะจุดมาฆประทีป ให้เทวดาพรหมโลกพรหม นิพพาน ให้มาประชุมพร้อมๆกันเลยในขณะที่ เราจะประกอบพิธีภาคเย็นภาคค่ำดังกล่าวนั้น ให้บรรลุ วัตถุประสงค์เป็นอัศจรรย์ นี่เรากราบอาราธนาท่าน แล้วก็ทำใจใสๆตรึกนึกถึงบุญใหญ่และอธิษฐานจิต นึกถึงบุญบารมี30 ทัศที่เราได้สั่งสมอบรมมา ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เราได้สั่งสมอบรมมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ให้เราได้สมความปรารถนา เป็นอัศจรรย์ของชีวิต ที่ได้เห็น พระธรรมกายลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า ได้อานุภาพ แห่ง รัตนตรัยที่มีคุณไม่มีประมาณ และบุญบารมีที่เราได้สั่งสมอบรมมา อานุภาพมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน แล้วตัวเราเองเราก็รักษากายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ให้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ ด้วยจิตที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้ ให้เราได้เห็นเป็นอัศจรรย์ ซึ่งจะเป็นเครื่องระลึกนึกถึงบุญในวันนี้ ไปจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ที่ จะปรุงแต่งเป็นกรรมนิมิต ภาพมหากุศลบังเกิดขึ้นในกตินิมิตของเรา สว่างไสวเดินทางกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ นี่เราก็อธิษฐานจิตไปแล้วก็ทำใจให้ ใสๆ ตอนนี้ต่างคนก็ต่างนั่งกันไป เงียบๆนะลูกนะ